สวัสดีค่ะ ฮัลโหล เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องอูก็จะมาแกะกล่องวัสดุนะคะ นี่นะคะ แกะกล่องพัสดุนะคะ มีสั่งของมาเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็เลยว่าจะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กล่องอันเล็กก่อนเนาะ อันเล็กกันนี้ก่อนเนาะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราแกะดูว่าข้างในเป็นอะไร โอ้ยคัต cotton bud ก็เก่าเหลือเกินนะคะ ชื่ออันนี้ส่งมาจากส่งมาจากจีนนะคะ เป็นเคสมือถือเนาะ เป็นเคสมือถือนะคะสองตัวนี้นะคะ มองเห็นไหมคะเพื่อนๆ มีความรู้สึกว่าแสงมันมืดไปหน่อยเนาะ รู้สึกว่าแสงมันมืดไปหน่อย มองเห็นไหมคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นเคสของตัวนี้เป็นเคสของเสี่ยวมี่สิบสามนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเคสของ Samsung เอ ห้าสี่ เนาะ เดี๋ยวเราลองใส่ตัวนี้ให้ดูเนาะว่ามันใส่แล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ อันละสามสิบกว่าบาทเองเพื่อนๆ คือแบบราคาไม่แพงเนาะ ส่งมาจากจีนแล้วก็แล้วก็เร็วนะคะ แป๊บเดียวก็มาถึงนะคะ อันนี้นะคะใส่ตัวเครื่อง ใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะแบบกล้องมันมันมืดเนาะทุกคน มันมืดมืดอ่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอเค แสงมาแล้วเนาะ อันนี้ใส่แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่แล้วประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ Samsung เอ ห้าสี่ เนาะ เดี๋ยวอันนี้อันนี้คงไม่ได้ลองใส่ให้ดูนะ เพราะว่าตัว Samsung ถ่ายวิดีโออยู่เนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะลายสีน่ารักน่ารักนะคะ โอเคนะคะ อันนี้เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ ต่อไปกล่องที่สองนะคะ แล้วเอากล่องนี้เนาะ กล่องนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเนาะ เป็นกระเป๋าของอูซื้อมาให้ที่บ้านนะคะ ให้ซื้อให้คนที่บ้านใช้เนาะ เป็นกระเป๋าผู้ชายนะคะ ตัวนี้นะคะ โอ้ย เอาวางไว้ตรงไหน อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าผู้ชาย เป็น เป็นแบบว่าใส่บัตร ใส่บัตรพวกอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นอันเล็กๆเนาะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูนะ เรานั่งมุมนี้เรามีความรู้สึกว่ามันมืดเกินไปเนาะทุกคนเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดู พอมองเห็นอยู่เนาะ <laughs> นี่นะคะทุกคน อู้สั่งมาเป็นสีดำเนาะ เพราะเป็นกระเป๋าผู้ชายเนาะ เราก็เอาสีดำเซฟสุดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็นลวดลายหนังแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเปิดออกมาแบบนี้นะคะ เปิดออกมาอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็สามารถเอาเงินเอาแบงค์ใส่ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เอาบัตรเสียบได้อยู่นะคะ ตรงนี้มีให้เสียบบัตรได้เหมือนกันเนาะ ตรงนี้ แล้วก็ เราก็เอาบัตรใส่ลงไปในช่องนี้นะคะ ใส่ลงไปในช่องนี้นะ ได้ประมาณกี่บัตรอะ ไม่แน่ใจเนาะ เวลาเราเปิดแล้วก็งัดตรงข้างล่างนี่งัดกันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ บัตรก็จะเด้งออกมาตรงนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ชิ้นที่สองเนาะ เอาวางไว้ตรงนี้นะคะ ชิ้นที่สองผ่านไปนะคะ เรามาดู เรามาดูอีกอันนึงนะคะ เราว่าเราเปลี่ยนมุมกล้องดีกว่าเนาะ โอเค เราเปลี่ยน เปลี่ยนมุมฝั่งนี้มันน่าจะแบบว่าแสงน่าจะโอเคกว่าเมื่อกี้เนาะ อันนี้นะคะ เป็นกล่องสุดท้ายนะคะ กล่องที่สามนะคะ มาแกะดูกันเลยค่ะ ว่าเป็นอะไรนะ อันนี้เป็นขาตั้งกล้องค่ะทุกคน ขาตั้งกล้องนะ อู้ซื้อมาเผื่อว่าจะ เผื่อว่าไปใส่ เผื่อว่าไปไลฟ์สดแบบจะได้ถือตั้งกล้องอะไรได้ง่ายๆนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ มันก็จะสามารถบิดๆได้เนาะ อู้ดูรีวิวมันก็โอเคนะ ก็เลยซื้อมา เดี๋ยวแกะดูข้างในกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหัวมันข้างบนเนาะ นี่นะคะ นี่แล้วก็งัดออกอย่างนี้ได้นะคะ งัดออกอย่างนี้เนี่ย แบบนี้นะคะ อันนี้ตัวหัวมันเนาะ ดูแข็งแรงดีค่ะ แข็งแรง นี่นะคะ งัดออกมาอย่างนี้ค่ะ แข็งแรงมาก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จับมันนะ ที่จับมันแล้วก็ ไปดูข้างในไปดู ว้าว พอดีเลยค่ะ อันพอดีเลยค่ะทุกคน ดูแบบไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็แบบดู ดูวัสดุเขาดูแข็งแรงมากเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ หัว แล้วก็เอาหัวตัวนี้ต่อกับ ตรงนี้เนาะ นี่ แล้วก็หัวต่อกับตรงนี้ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตั้งได้เลยนะคะ ตรงนี้มันบิดบิดงองอได้นะ เห็นเขาเห็นในตัวอย่างที่เขาทำเนาะ แต่เราไม่อยากบิดมันเนาะ เราก็จะเอาทำให้มันตรงๆอย่างนี้เนาะ เวลานั้นเราก็จะตั้งอย่างนี้เลยได้เลยนะคะ แล้วเราลองเอาโทรศัพท์ใส่ดูเนาะ ใส่ง่ายไหม นี่นะคะ ใส่โทรศัพท์แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เนาะ ใส่โทรศัพท์นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเป็นเป็นเคสโทรศัพท์นะคะ ที่สั่งมานะคะ เคสโทรศัพท์สองตัวนี้นะคะ จริงๆมีอีกตัวหนึ่งนะคะ มีอีกตัวหนึ่งที่ได้มาเมื่อวานแล้วนะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ เป็นลายแบบเป็นแบบใสๆเนาะ เป็นแบบใสๆแล้วก็ลายดอกไม้อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะ พอใส่เคสเข้าไปแล้วเนาะ ก็จะมีเป็นเคสนะคะ นี่ก็นี่ก็ดูแบบแข็งแรงทนทานมากเลย ป้องกันกล้องให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นขาตั้งกล้องนะคะ เป็นขาตั้ง แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าของคุณผู้ชายนะคะ ก็จะเป็นใส่บัตรแล้วก็มีใส่เงินได้นิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็นพกพกง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เมื่อวานมีอีกอันนึงนะที่ที่สั่งมาแล้วแอบแกะไปก่อนแล้วนะคะ เผลอแกะไปแล้วเนาะ เผลอแกะไปแล้วก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นกางเกงค่ะ เป็นกางเกงนะคะ อันนี้ตัวละแปดสิบเก้าบาทเองนะคะ ถูกมากเลยผ้าเขาก็โอเคนะคะ เป็นกางเกงประมาณขาไม่ยาวมากเนาะ เพราะว่าอูใส่มันก็พอดีเลยนะคะ เพราะว่าอูตัวไม่สูงเนาะ มีสองสีค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ วันนี้นะคะ ก็แกะกล่องไปให้เพื่อนๆรับชมนะคะ ครบหมดแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตพอแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ